เทคนิคในการดูแลรักษานะครับอุปกรณ์ของรถมอเตอร์ไซค์หรือรถบิ๊กไบค์คู่ใจของทุกท่านนะครับ อย่างแรกเข้าเรื่องเลยดีกว่าโซ่สเตอร์นะครับก็คือรถบิ๊กไบค์ทุกวันนี้นะฮะโซ่สเตอร์เนี่ยมันจะมีราคาค่อนข้างสูงในเรื่องของวัสดุที่ใช้ในการทำโซ่หรือสเตอร์นะครับอย่างเช่นโซ่ขับของรถบิ๊กไบค์มันจะแตกต่างจากรถทั่วไปก็คือมันจะมีเป็นลูกยางเป็น O-ring เป็น X-ring นะครับภายในข้อโซ่นะฮะเพราะฉะนั้นเขาต้องการการดูแลรักษาที่มากกว่าโซ่ปกติเราจะดูแลรักษายังไงอย่างแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของความสะอาดของโซ่ก็ประเมินด้วยสายตาครับผมโซ่เรามีสนิมไหมหรือว่ามีสารหล่อลื่นอยู่ไหมนะครับเราก็ดูตัวโซ่นะครับหรือโซ่มีเสียงนะครับขับไปมีเสียงแขกแขกโซ่ถ้าเกิดเสียงนะครับไม่มีน้ำยาหล่อลื่นข้อโซ่ตายถ้าข้อโซ่ตายแสดงว่าอาการหนักแล้วนะครับก็ทางร้านจะแนะนำลูกค้าให้เปลี่ยนโซ่นะครับแล้วก็การเปลี่ยนโซ่สเตอร์ทางร้านจะแนะนำให้เปลี่ยนทั้งชุดหมายถึงโซ่ด้วยสเตอร์หน้าสเตอร์หลังนะครับทั้งชุดทำไมต้องเปลี่ยนทั้งชุดถ้าสมมุติเราเปลี่ยนแค่โซ่แต่สเตอร์เราใช้ชุดเดิมอยู่อย่าลืมครับว่าโซ่กับสเตอร์ทุกชุดมันจะมีร่องของโซ่ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันถ้าเราใช้โซ่ใหม่แต่สเตอร์เดิมเนี่ยฟันของสเตอร์มันสึกไปละนะครับแต่โซ่ใหม่สเตอร์ก็จะพลอยทำให้โซ่เราเสื่อมคุณภาพเร็วกว่าปกติด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทางศูนย์บริการก็คือจะแนะนำลูกค้าให้เปลี่ยนทั้งโซ่และสเตอร์พร้อมกันครับผมมาที่การดูแลรักษาครับผมโซ่นะฮะทางร้านนะครับทางศูนย์บริการจะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยล้างทำความสะอาดทุกๆ500กิโลเมตรหรือตามการใช้งานหรือว่าตามความสกปรกของโซ่นะครับทำความสะอาดยังไงก็ตัวโซ่ O-ring เนี่ยมันจะมีน้ำยาล้างโซ่เฉพาะของเขานะครับเราก็อาจจะซื้อที่ศูนย์บริการหรือว่าตามร้านที่มีจำหน่ายทั่วไปนะครับล้างโซ่เสร็จแล้วนะฮะต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนของการหล่อลื่นโซ่บิ๊กไบค์นะครับหรือโซ่ที่มีลูกยาง O-ring X-ring นะฮะต้องใช้น้ำยาหล่อลื่นเฉพาะของเขาเท่านั้นนะครับแนะนำเป็นน้ำยาหล่อลื่นโซ่ดีที่สุดครับผมมาต่อกันที่ตัวสเตอร์นะฮะตัวสเตอร์เราจะรู้ได้ยังไงว่าสภาพสเตอร์ที่เราใช้อยู่นั้นมันยังเหมาะกับการใช้งานอยู่หรือเปล่า ก็ง่ายๆครับดูที่ฟันของสเตอร์นะฮะดูที่ฟันว่าฟันสเตอร์ล้มไหมฟันสเตอร์แหลมหรือยังนะครับดูที่การสึกหรอของสเตอร์นะฮะถ้าสเตอร์มีอาการแบบสเตอร์แหลมแล้วหรือว่าฟันสเตอร์เริ่มล้มแล้วก็แนะนำให้เปลี่ยนทันทีครับผม ทำไมต้องดูแลโซ่สเตอร์ อย่าลืมว่าชุดนี้มันคือชุด ส่งกำลังจากตัวเกียร์นะครับไปสู่ล้อหลัง ถ้าเราไม่ดูแลโซ่หรือสเตอร์เลยนะฮะใช้งานไปเรื่อยๆมันอาจจะมีโอกาสที่โซ่ขาดนะครับโซ่ขาดขณะขับขี่โซ่ขาดถ้าโชคดีมันก็หลุดไหลไปที่ถนนนะครับก็ไม่เป็นอะไรแต่ถ้าโชคร้ายขึ้นมาอย่างร้ายแรงนิดหน่อยอะไปฟาดกับแข้งแตกนะครับแข้งแตกนั่นหมายความว่าท่านจะต้องเปลี่ยนแข้งเครื่องด้วยนะครับถ้าโชคร้ายกว่านั้นอีกนะฮะไปงัดกับตัวสเตอร์หน้าทำให้ตัวชุดเฟืองเกียร์เสียหายท่านก็อาจจะได้เปลี่ยนชุดเกียร์อีกนะครับหรือถ้าโชคร้ายยิ่งกว่านั้นนะฮะขาดแล้วมันไม่ไปไหนมันมาพันกับตัวชุดสวิงอาร์มนะครับพอพันกับชุดสวิงอาร์มปุ๊บมันก็อาจจะมีโอกาสที่ทำให้ล้อหลังนะครับล็อกเกิดการสไลด์นะฮะก็ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ไปพันกับสเตอร์หลังแล้วล้อหลังล็อกก็ นั่นมันหมายความว่ามันอันตรายถึงกับชีวิตของผู้ขับขี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นโซ่สเตอร์ทุกท่านควรใส่ใจในการขับขี่ด้วยนะครับผมโซ่สเตอร์ต้องมีระยะหย่อนหรือว่าระยะอิสระของเขานะครับเราจะเช็คได้ยังไงง่ายๆครับเราดูที่ตรงนี้ฮะดูระยะยุบหย่อนของเขาว่าระยะโซ่ของเราเนี่ยมันตึงจนเกินไปไหมหรือว่ามันหย่อนจนเกินไปไหมระยะที่พอเหมาะหรือว่าเป็นค่ามาตรฐานของรถมอเตอร์ไซค์รถบิ๊กไบค์เลยก็คือมีระยะยุบหย่อนประมาณ 20-40 มิลลิเมตร20 ก็คือระยะยุบเนี่ยครับยุบหรือว่าดันขึ้นจะอยู่ประมาณ 20 มิลลิเมตรหรือว่าขึ้นลงเนี่ยไม่เกิน 40 มิลลิเมตรประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดเราประเมินด้วยสายตาก็ได้เราก็น่าจะพอประเมินกันออกเนาะสำหรับคนที่ใช้รถถ้าเกิดมันหย่อนทำการปรับตั้งให้ระยะโซ่เนี่ย มันยาวขึ้นเพื่อที่จะให้ระยะยุบมันมาตรฐานนะครับแต่ถ้าท่านใดทำไม่เป็นนะครับไม่ต้องฝืนนะฮะไม่ต้องปลุกความเป็นช่างในตัวของท่านเองนะครับนำรถเข้าที่ศูนย์บริการนะฮะแล้วก็แจ้งช่างได้เลยว่าเราต้องการปรับตั้งโซ่สเตอร์นะครับก็ให้ช่างผู้ชำนาญการทำให้ดีกว่านะครับแต่สำหรับท่านใดที่พอมีความรู้หรือว่าพอสามารถทำเองได้ก็สามารถทำได้ด้วยตัวท่านเองนะครับ